ดิฉันนางสาว Wiranya Prirabsanthia นะคะ นักศึกษารมปสองศูนย์นครราชสีมา วันนี้จะพามาดูการทำบัวลอยสามสีนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบก่อนนะคะ ว่าเรามีอะไรบ้างค่ะ อันนี้ เราก็จะมีแป้งข้าวเหนียวนะคะ กะทิ น้ำตาล เกลือ อ่า แล้วหัวใจเลยสิ่งสำคัญของบัวลอยสามสีเราก็คือสีทั้งสามอย่างเราได้มาจากอะไร เอาเด็กๆดูลูก นี่เรามี อันนี้เขาเรียกว่าใบเตยนะคะ อ่า เราเอาไปคั้นเสร็จเราได้เป็นสีอะไรลูก
เป็นสีเขีย
สีเขียวภาษาอังกฤษว่าอะไร
ว สี
อ่าเก่งมาก
เขียว
อ่า อันนี้ใครรู้จักคะ
ดอกอัญชันดอกอัญชัน
อ่าดอกอัญชันเก่งมากลูกนี่ พอคั้นเสร็จแล้วได้เป็นสีอะไร
สีดำ
อ่า มันเป็นสีม่วงนะคะ แต่เออมันผสมกันดูแล้วมันจะเข้มๆ อ่านี้ละลูกอะไร
ฟักทอ
ฟักทองสีอะไร
ง สีเหลือง
อ่า สีเหลือง เดี๋ยวเราก็จะเอาไปขยำขยำ แล้วเราก็จะได้เป็นสีเหลืองแบบนี้แหละ แป้งมันจะออกมาเป็นสีเหลือง ภาษาอังกฤษว่าอะไร สีเหลือง
สีเหลือง
อ่ะ ฮะ
สีเหลือง
ไม่ถูก ใครตอบได้ yellow สีเหลืองใช่ไหมคะ อ่า เออ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลงมือทำ เดี๋ยว ค่ะ อื่นนะคะเด็กๆ ก่อนทำอาหารเราก็ต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะลูก ล้างเสร็จแล้วเช็ดมือให้แห้ง แล้วไปนั่งรอตรงนู้นเลย
ไปแล้ว
อ่าไป ค่ะ
แต่จะเข้าไปได้ก่อนนี้มันไป จะหนูจะเอาโต๊ะผู้ชาย
ก็พาทำขั้นตอนการทำก่อนจะได้แป้งสามสีนะคะ เราก็ต้องทำน้ำก่อนมีน้ำ น้ำใบเตย
พี่นอน
น้ำอะไรเนี่ยดอกอะไร
อาดอกไม้
ดอกอัญชัน
ผู้นอนอีกแล้ว
อ่า แล้วก็
ไม่น้อง
อันนี้ฟักทองนะคะ จะให้ฟักทองเดี๋ยวกลุ่มนี้ก็ช่วยกันขยำนะคะให้มันละเอียด
ผู้มาน้อยอีกแล้ว
กลุ่มนี้ก็ช่วยกันทำน้ำกะทิ
ผู้มา ผู้คำเป็นอะไรอีก
อ่า ทำน้ำกะทิ อันนี้ก็ ช่วยกันขยำอันนี้เดี๋ยวจะได้น้ำดอกสีม่วงแล้วเราก็จะเอาไปผสมกับแป้งนะคะอ่ะเด็กๆลงมือเลยอ่ะช่วยกัน อ่ะลูก ขยำอันนี้ก็ขยำแบบนี้เลยเดี๋ยวน้ำมันก็จะเปลี่ยนสี
ฟักทองน่ะเอาแป้งใส่เลยก็ได้ไปลูกกลางให้มันขยำก็เครื่องก็ได้
แบบเห็นขั้นตอน
เออ
อ่ะเออนั่นแหละช่วยกัน
เป็นอันย้ำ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 เอาไข่ โอ้ย อันย้ำเอาไข่อันย้ำเอา ผู้ค้าเป็นแล้ว
เออเอาเอาอีกลูกเอาอีกเออกลุ่มนี้เก่งมากค่ะ
อืม
อ่า
ขยำเยอะๆเลย
ใบเตยดีๆหน่อยลูกเออโอ้เก่งเก่งนี่เดี๋ยวเราก็จะได้ทั้งน้ำทั้งหางลูก
ผู้ค้ามันเป็นน้ำสีแล้ว ผู้ค้ามันเป็นน้ำสีแล้ว ผู้ค้า
ขยำ
เตี
เป็นไง
มาเล็ก
บัตเตอร์เรียนอันอันนี้เอาไก่อันนี้เอาไก่ไก่เอาไก่เจ๊ทำอะไรไก่เอาไก่
ๆ จ้า จ้า
เอาไก่
จ้าอย่าสลัดสิคะลูก
ขยำ
หันมาทางนี้ลูกสวัสดีค่ะคุณยายออนหน่อย
ค่ะเด็กๆค่ะ
อ่า อ่าวันนี้นะคะทางศูนย์ของเราก็ได้เชิญคุณยายออนนะคะมาเป็นปราชญ์ชาวบ้านมาทำการทำบัวลอยสามสีให้เด็กๆดูค่ะคุณยายออนเชิญเลยค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นฟักทองนะคะก็จะใส่แป้งไป
ค่ะ ค่ะ อ่าอันนี้สีเหลืองสีเหลือง
สีเหลืองค่ะ แล้วเราก็จะขยำ น้ำสักนิด
ไอ้นะ
เราก็จะขยำให้มันเป็นสีเหลืองให้ฟักทองเข้ากับแป้งนะคะเด็กๆค่ะเนี่ย แล้วให้ขยำให้เป็นเนื้อเดียวกันเราก็เพิ่มน้ำอีกนิดหน่อย
ยาย
ค่ะ
ทำไมไหม ยายอด
ค่ะลูก
ยายอดค่ะ
นี่เราก็จะขยำไปเรื่อยๆจนแป้งเป็นขาลูก
ยายออ ยายอ๋อ คุณยายอ๋อ
เราก็จะเพิ่มน้ำไป ขยำให้แป้งกับฟักทองเป็นเนื้อเดียวกันจนเหนียวปั้นเป็นลูกกลมๆได้นะคะเด็กๆ
ค่ะ ปั้นเป็นลูกกลมๆ
ค่ะปั้นเป็นลูกกลมๆอันนี้คือสีเหลือง
ยิงกับเป๊ะ
ได้แล้วสีเหลือง
มึงฆ่าเลย
ได้แล้วนะคะสีเหลืองของเรา
เหม็นเหม็น
เดี๋ยวเราจะปั้นแป้งไว้ก่อนให้ให้คุณยายปั้นนวดไว้ก้อนใหญ่ๆก่อนปั้นให้ได้สามก้อนก่อนค่ะ
อ่าค่ะ
แล้วเด็กๆค่อยลงมือปั้นเป็นลูกเล็กๆนะ
อืม
โอ้ย
เออมันเป็นสีแล้วสวยไหมล่ะ
สวยไหมลูก
สวย
สวยไหมคะ
สวยสวยค่ะ
ค่ะ
ตัวละตัวละ
ค่ะ ก็จะเป็นสีเหลืองนะคะเนี่ย
ปิ้ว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 เอ๊บัตโทน
ฟักทองเห็นไหมคะสีเหลืองแล้วเนี่ย เราก็จะนวดไป
บัตโทนแข็งเลย
น่ากินไหมคะ น่ากินไหมคะลูก
อ่าได้แล้วนี่เราได้หนึ่งสีแล้วลูกสีอะไร
อ่าเราได้แล้วนะคะนี่ ได้หนึ่งสีแล้วสีเลยคะเหลืองค่ะ
สี
ต่อไปจะเป็นน้ำดอกอัญชันนะคะทีนี้
ยายทำดอกอัญชัน
บอกอันชัน
ดอกอัญชันนะคะลูก
ดอกดอกอันชันมาเป็น แล้วกันที่
สีอะไรจะเป็นสีอะไรเอ่ยสีสีฟ้าไม่เหม็นหรอกค่ะลูก
สีน้ำเงิน
สมุนไพรนะคะ
สีน้ำเงิน สีน้ำเงินสีม่วง
สมุนไพรค่ะจะกลายเป็นสีฟ้า
สีน้ำเงินสีฟ้า สีฟ้า สมุนไพรลูกไก่ไม่ต้องแม่นั่งได้ อย่ามา แย่งทำได้บ้าเลย
อ่า เราทำสีให้เนี่ย
น้ำเป็นสีเลยยาย
อ่าเป็นสีแล้ว
นั่งดู
เราก็จะอุ้ย
ยามา
โดดปุ๊บเลย มันโดดปุ๊บเลยเนาะ
เอ้ย อยู่คุกกี้เดี๋ยวใจกี้ทำมันดีนะ
อ่า
ทีนี้เขาทำต้องใส่เขาเลยนะพอเพียง
เออเดินใส่เขาเลย
คือละไหนนั่งกระเด็นไปใส่ที่ไหนเขาอยาก อยากกินลาวาต้องเขาขอไปนั่ง
มาแล้วจะได้อีกสีหนึ่งแล้วเห็นไหมเนี่ย
ก้อนใหญ่ก้อนใหญ่
เราจะได้อีกสีหนึ่งแล้ว
ก้อนใหญ่ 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 ก้อนใหญ่
เราจะได้สีฟ้าแล้วนะคะเด็กๆค่ะ
เหยียบ เหยียบมาทำ ยายโต๊ะบอกนี่หน่อย
อืม
อยู่นี่แล้วยายบอกว่า ยาย หักจากมันเลย
นี่เราจะได้แล้วเป็นสีฟ้าค่ะ
ไปเลย
นี่ค่ะ
วิ่งฝาอะไร
สีเขียวค่ะตอนนี้ใบเตยเลยค่ะเด้อ
ไปเตย
อ่า
เฮ้ยจ๋าสีเขียว
เป็นใบเตย
เฮ้ยจ๋าสีเขียว
อืม
นี่จ้าดูคุณเจ็บแผลดู
อืม
ว่าเอฟ เทหมดเลย
อ่าลง
ได้เทหมดเลย
เดี๋ยวก่อนสิลูกเดี๋ยวมันจะไม่พอดี ต้องค่อยๆ
มันจะไม่มีหรอก
เดี๋ยวมันจะเละเกินไป ค่อยๆใส่น้ำแล้วค่อยๆนวดไปเรื่อยๆค่ะ
ยายทำเป็น
เราก็จะค่อยๆนวดไป
ยายทำเป็นเขาทำเป็นเหรอคนเขาก็ทำเป็นแม่หนูนั่งใส่หลักขยันขยันเป็นลูกวงกลมแล้วเอามาใส่นี่เอาลูกกลมๆหน่อยใส่เบอร์มะแก้วน้ำมะแก้ว
เหรอคะเก่งมากค่ะ อืมมาปาก
อันย่าง
ใส่
แล้วกระเด็น
เดินใส่เทน
กระเด็น บ้านบ้าน
อืม
กระเด็นใส่ยาย
ระวังนะครูเพื่อจะเจ็บนะลูก
ค่ะมีคนมาฟังหนู
อืมสีเขียวนะคะ
ยายทำให้น้องงานมัน
ไม่หมดเลยลูกมันพอดีแล้ว
เอ๊พี่เลี้ยง พี่สีเขียวเขียว สีเหลือง เขียวสีเขียว
นี่เก่งไหม
ก็เก่ง
นี่เดี๋ยวเด็กๆโตขึ้นก็ต้องหัดนวดอย่างนี้นะคะลูกทำบัวลอย
เลยอย่ามาไก่ ทำเรือทำเรือ
ค่ะ
ทำเรือ
นี่สีเขียวได้แล้วค่ะ เป็นสีเขียวอ่อนๆนะคะลูกอ้าวนี่ปึ๊บ
อุ้ย หนึ่งสองสาม
อ่าได้ครบสามสีแล้ว
สี่สาม เขาเล่นตะพิดรถ ก็เรียนตาสีขา
อ่าเดี๋ยวขั้นตอนต่อไป
อ่า
เดี๋ยวจะให้คุณยายออสพาเด็กๆ ปั้นเป็นลูกกลมๆแบบนี้แหละจะกลายเป็นลูกบัวลอยแล้ว
ค่ะก็ได้เป็นรูปบัวลอยแล้วนะคะ
อ่า
เอาหยิบค่ะคนละน้อยค่ะนี่
อ่าละเย็บ
หยิบ ขนาดนี้นะคะเด็กๆค่ะนี่
จะซื้อ
นี่แล้วก็จะทำนี่เป็นลูกขนาดนี้เห็นไหมปั้นก่อนลูกปั้นให้มันสวยๆก่อนสิคะลูก
มันจะสวยกว่าชื่อ
นี่หนูหยิบน้อยๆค่ะลูก นี่ปั้นด้วยลูกทำสวยๆนี่ จะเป็นลูกอย่างนี้นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะลูก นี่สวยไหมคะลูกอ่ะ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 หนู เอาปั้นเลยลูกนี่ เอาปั้นเลยลูก
อ่าคุณยาย
เอาปั้นนี่ค่ะ โอ้สวยมากเลยค่ะโอ้น่ารักมาก ค่ะอย่าทำลูกน้อย ค่ะได้แล้ววางเลยค่ะวางเลย
หนูยังไม่ได้
อืม
ยายเอาอ่อนใหญ่
หา
ยายยังไม่ได้เลยเขายังไม่ได้เลย เอ๊ะเขาก็อยากมา
มาค่ะนี่นี่นี่
เขาเขาเขายังไม่ได้ใส่เลย
หนู ลูกโตไหมคะลูกเออนั่นแหละปั้นให้มันกลมๆยังไม่ได้ใส่ก็เอามาใส่สิคะลูกเออตกนะลูก
ยายค่ะหนูยังไม่ได้ใส่
วิซ่าเดี๋ยวตกลูก
หนูรู้จัก
อืม ค่ะวางเลยลูกวางเลยค่ะโอ้น่ารักมากเลยปั้นอย่างสวยเลยน้องเนยปั้นสวยมากเลยค่ะลูก
จ๋า
ค่ะ
มีคนมาบังแล้ว
ทีละสีนะคะลูกทีละสีนะคะจะได้เป็นสี
ค่ะ
ปั้นเลยเป็นลูกกลมๆนะคะลูก
ยาย มีคนมาเปลี่ยนหนู เขากำลังไปอันนี้
เรากำลังปั้นอยู่ลูก
ฉัน
เอาค่ะนี่เห็นไหมสวยไหมคะ
ฉันไม่เอาแล้วโอ้
โอ้สวยมากเลยค่ะกฐินปั้นสวยมากเลยค่ะ
ย ยาย
ดูที่น่ะน้องกฐินปั้นสวยมากเลยเนี่ยเนี่ย
ยาย
เอาวางเลยลูกวางเลยค่ะลูก
ยาย
ไปใส่ทางนู้นก็ได้ค่ะลูก
ผู้ค่ะน้องแป๊กทำอันนี้ตก
ใส่กระเป๋าแล้วในกระเป๋าหนูน่ะ
ชิว
นี่ในกระเป๋า
ผู้ขามันตก ผู้ขามันตก
อันนี้ลูกโตเกินไปนะคะเนื้อเดี๋ยวจะไม่สุกค่ะ
ผู้ขามันตกเลย
อ่ามามาฝั่งนี้
ต้องทำลูกเล็ก
มาฝั่งนี้ลูก
หอมเอี่ยมปั้นสวยๆสิคะลูกให้โตๆกว่านี้หน่อยค่ะ
ขาหนูยังไม่ได้
อ่า
ลูก
อ่า เป็นแบบนี้ลูกหยิบมาทีละเล็กๆหมุน
มันเล็กเกินไปลูกเลยขนาดนี้
ก็โตแล้ว
หมุนหมุน
โอ้
แล้วหนูทำได้
ค่ะเลยค่ะลูก ไปขยับไปทางนู้นก็ได้ลูกขยับไปขยับไปทางนู้นจะเด็กๆจะได้นั่งตรงนี้อ่ะ
อ่าได้ก็ลองทำดูลูก
อ่ะไปจะได้นั่งโต๊ะไปขึ้นไปนั่งดีๆลูก
ค่ะ
เฮ้ย เฮงยามาซาค่ะ
นั่งด้วยกันลูกนั่งด้วยกัน
อ่ะกลมๆอ่าเก่งมากค่ะ
ไม่มี
ควบคุมมาลูกเล็กๆหน่อย
อย่าสิคะลูกอย่าลูกโตมากนักลูกขา
ไข่มุกเอาใหญ่กว่านั้นหน่อยลูก
เอาใหม่
เล็กเกินไปลูกวันนี้
ครูใจค่ะไม่รู้ก็ได้ดูไปเลย
มันเล็กเกินไปเนี่ยอ้าวขนาดนี้
อ่าอ่าใช่ค่ะ
จะอ่านไม่อ่านอ่านไม่ให้ห้นูอ่าน
โอ โอ้แป๊บแป๊บไม่ให้หนูปั้นเลยอ่ะอ่ะอ่ะแล้วยายจะหยิบให้อ่ะนี่ปั้นเนี่ยอ่ะเออนั่นแหละโอ้โหพี่ต้าโตเกิน
เข้าใจอยู่
อ้าวเดี๋ยวปั้นเลยลูกแต่อ่ะนี่นี่อ่ะน้องเนยนี่ยายจะหยิบให้เนี่ยจะได้พอดีเท่ากันลูกมันจะได้เท่ากันเลยเออ เดี๋ยวก่อนพี่ต้าแล้วยายหยิบและแป้งให้อ้าว
ไข่หมูใหญ่เกินไปอะ
ปั้น ปั้นเลยเนี่ยจะได้ลูกมันเท่ากันนะลูก
ใครรู้ก็ได้ไปก็ไปนะ
แตกแล้วหนูไปปั้นแรงเกินไปนะคะลูก ปั้นแรงเกินไปนะคะลูก
ยาหนูใหญ่แล้ว
อ่า
ใหญ่
ใหญ่เกินนะสิ
ใช่
อ่ะ
มันใหญ่เกินแล้วแอมเอาครึ่งเดียว
ขั้นตอนต่อไปอะไรคะเนี่ย
เป็นการลวกค่ะลวกก็เอาน้ำพอน้ำเดือดแล้วก็จะเอาใส่เอาใส่แอมใส่เลยค่ะเอาใส่นะคะพอโรยแล้วก็ค่อยตักนะคะลูก
อ่า อ่าเด็กๆดูเด็กๆระวังลูกระวัง
ค่อยๆใส่นะลูกระวังน้ำร้อนนะคะ ไข่มุกไม่ถึงก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ลูกเดี๋ยวมันจะกระเด็นใส่เพื่อนตรงนี้ลูกเดี๋ยวกระเด็นเข้าตา
ใช่ค่ะหนูยังไม่ได้
ค่ะนะคะค่ะค่ะ
ไม่เย็นตรงนั้นเดี๋ยวน้ำกระเด็นใส่
แล้วน้ำจะกระเด็นใส่หนูไม่ต้องใส่ก็ได้ป้อยเดี๋ยวยายจะยิบใส่ให้เดี๋ยวจะกระเด็นใส่กันร้อน อย่าวางเบาๆลูกวางเบาๆนะคะน้องเพลง
โอ้ก็ไม่รอดมือแล้วเนาะ
ถ้ามันสุกมันก็จะลอยขึ้นมา
อุ้ย
มาหน่อย
อันนี้ยายใส่ใบเตยเพื่ออะไรคะเนี่ย
เพื่อความหอมนะคะมันแบบ
เพิ่มความหอมเด็กๆอย่างนี้
ค่ะเพิ่มความหอมอีกนิดหน่อยค่ะสำหรับแป้ง ต่อไปนะคะนี่พอพอสุกแล้วก็จะลอยขึ้นมา อ่าแล้วก็จะเราก็จะตักใส่น้ำเย็น
ค่ะหนูเห็นแล้ว
พอลอยเสร็จแล้วก็จะตักใส่น้ำเย็นนี่เห็นไหมลูกมันสุกแล้ว
สุกแล้วเห็นไหมลูก
โอ้โห
เราก็จะตักแช่น้ำเย็นไว
น้อยหนูเห็นแล้วคุณครู
้
ครับ
อ่านี่ใส่น้ำเย็นเอาไว
หอมไหม้ลูกหอมเนาะ
หอมใบเตย
หอมจังเลย
แอมปลั๊กไฟนะลูกอยู่ข้างล่าง อ่าแล้วก็จะแช่น้ำเย็นเอาไว้
เสียว ป้าไปฉีดวัคซีนมาเด้อ แม่เอาก็มาพี่กินวัคซีนของค่ะ แม่เขากินเขากิน
อ่าแช่น้ำเย็นเอาไว้จะได้ไม่ติดกันนะลูก
มัน
ลูกบัวลอยของเราจะได้ไม่ติดกันแช่น้ำเย็นเอาไว้
เขาหลอกทำงานก็อยู่บ้านแม่ครับพี่ตัด มันจะได้เย็น
อ่ามันจะได้เย็น แล้วลูก ลูกบัวลอยก็จะไม่ติดกันถ้า
ไปนะคะ